วันนี้นะครับหัวข้อวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องบอนสีนี่แหละครับผมว่าบำรุงยังไงนะครับ สรุปครบจบในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็การเร่งให้บอนประเภทกัดสีเนี่ยเขากัดสีพาดสีมาเต็มใบนะครับ จะทำยังไงนะครับ อย่างในต้นคลิปเนี่ยก็คือใบไม่ได้ดังใจนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มบำรุงนะครับ ให้เขาเตรียมการให้เขานะครับ ไว้หลอดหน้านะครับ ให้กัดสีกัดใบขึ้นมานะครับ พาดใบสวยๆนะครับทำยังไงนะครับ ผมมีคำตอบในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ FC ผู้น่ารักทุกคนนะครับนี่นะครับ ถ้าใบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมให้เด็ดทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องทิ้งใบอยู่ละ เราไม่ต้องเก็บไว้ให้มันแย่งสารอาหารกันนะครับ ผมเราเด็ดทิ้งเพื่อเตรียมการให้เขา ได้ แตกหลอดแตกใบใหม่ขึ้นมาอย่างสมบูรณ์นะครับ อย่างกระถางนี้นะครับ เหมือนเขาจะทิ้งใบผมก็เด็ดทิ้งแบบนี้นะครับ คือวิธีการที่จะบำรุงดูแลบอนสีเราได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับผมแล้วก็ส่วนกระถางนี้ที่เพิ่งได้มานะครับ สมาชิกใหม่นะครับชมพูอันดามันนะครับ ก็จะเริ่มบำรุงนะครับ ก็ส่วนใบนี้นะครับ หลังจากกระถางนี้นะครับ แกล้งไปนะครับ ให้แตกหลอดแตกขึ้นมาก็ไม่ได้กัดสีกัดอะไรมาให้นะครับ แต่ว่า มีเทคนิคฉุดรัดนะครับ ที่จะทำให้เขานะครับผมกัดสีป้ายสีป้ายใบมาเลยนะครับ ใบนี้ก็น่าจะทิ้งใบแล้วนะครับผมก็ยังไงนะครับ วันนี้ผมมีสูตรลับสูตรเด็ดเลยในการบำรุงนะครับ แบบธรรมชาติโดยที่เราหาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะใช้เป็นผลไม้หนึ่งอย่างนะครับผมซึ่งไม่ใช่มะนาวนะครับผมแต่ว่าเป็นอีกชนิดหนึ่งที่ให้กรดแล้วก็ให้วิตามินนะครับอย่างดีเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะเตรียมน้ำก่อนนะครับ น้ำสำหรับวันนี้นะครับ ผมใช้ขนาด 5 ลิตรนะครับผมใครมีบอนสีจำนวนมากนะครับ ก็เพิ่มไปนะครับจำนวนปริมาณของน้ำนะครับ เพื่อให้เพียงพอต่อการนำไปใช้ในการบำรุงนะครับ ผมกับสูตรนี้นะครับผมแล้วก็เพิ่มอัตราส่วนไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมใช้เป็นส้มนะครับ ผมใช้เป็น2ลูกนะครับ เพราะว่าในส้มนะครับ มีวิตามินซีแล้วก็ส่วนเปลือกนะครับ มีทั้งพวกสารหอมระเหยนะครับ ที่ช่วยในการไล่แมลงอีกต่างหากนะครับ ผมก็นะครับใช้คู่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ดีมากๆนะครับ ผมก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะผ่าส้มออกเป็นแบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปทิ้งมันเลยนะครับ เราจะใช้ทั้งลูกแบบนี้นะครับ ผมผ่าให้เรียบร้อยครึ่งอันพร้อมเม็ดพร้อมอะไรนะครับ ไม่ต้องไปห่วงนะครับ เราก็ ต้องเอาไปผสมน้ำนะครับ แล้วก็ตักไปรดนะครับ ผมเนี่ยนะครับในส้มมีวิตามินซีที่ช่วยเร่งในการกัดสีอีกต่างหากนะครับ ผมวิธีการใช้นะครับ ก็นำส้มนะครับไปขยำขยำแบบนี้นะครับผมขยำทั้งเปลือกเลยนะครับ เพื่อให้น้ำของส้มกับน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกเนี่ยนะครับที่ช่วยในการไล่แมลงด้วยนะครับผมเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งอีกแรงหนึ่งนะครับในการป้องกันแมลงศัตรูพืชอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะมารบกวนบอนสีเราเนี่ยนะครับผมเป็นอย่างดีเลยนะครับผมส่วนในน้ำส้มนะครับมีวิตามินซีมีแร่ธาตุนิดๆหน่อยๆนะครับผมที่ช่วยในการให้บอนสีที่จะแตกหลอดใหม่มาเนี่ยนะครับกัดสีกัดใบนะครับผมส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมช่วยในการให้บอนสีแล้วเนี่ยนะครับ เจริญเติบโตได้ดี แล้วก็สังเคราะห์แสงนะครับนำสารอาหารจากดินนะครับขึ้นมาบนใบ แล้วก็เลี้ยงต้นให้แข็งแรงได้อีกต่างหากนะครับ เป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะครับผมเราก็ผสมอย่างนี้นะครับให้เข้ากันนะครับ วิธีการใช้นะครับผมก็จะนำไปรดที่โคนต้นนะครับ โคนกระถางนะครับผมทำแบบนี้นะครับ สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่มีบอนประเภทกัดสีเยอะๆนะครับผมส่วนบอนที่ไม่ใช่บอนกัดสีนะครับผมก็สามารถนำไปใช้คู่กันได้เลยนะครับ เพราะว่าช่วยในการไล่แมลงกำจัดแมลง แล้วก็บำรุงใบให้สีสันสดใสสวยงามนะครับผม สุด เลยนะครับผมแล้วก็ใบค่อนข้างจะสมบูรณ์ใบใหญ่นะครับผมดูอย่างอีเหนานะครับผมที่ปลูกมาตั้งแต่ไม่มีอิโหนอิเหน่นะครับ ดูตอนนี้นะครับใบสวยมากนะครับ เริ่มกัดสีกัดลายพาดมาอย่างนี้นะครับ ผมอีเหนานะครับ ส่วนนารายณ์เรือนภพแบบนี้นะครับ ก็ได้ทีว่าจะแตกหลอดใหม่ขึ้นมานะครับ ผมก็ต้องบำรุงกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เขาเป็นสีชมพูในหลอดถัดไปนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำหรืออะไรอีกอันนึงเนี่ยแหละครับสีชมพูเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้เพื่อนๆก็แนะนำมาบอกเลยนะครับ ที่กระดูกสีแดงๆที่ผมลดอยู่เนี่ยครับผมเนี่ยเห็นไหมใบเขาสวยมากๆนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็ลองดูนะครับ สูตรนี้เทคนิคนี้อยากให้เพื่อนๆนำไปใช้นะครับ ผมเห็นผลมากๆนะครับในการบำรุงบอนสีนะครับ แล้วก็สูตรอื่นๆที่ผมทำไว้เนี่ยหลังจากใครที่เคยติดตามผมมานะครับ ก็จะรู้ว่าผมเริ่มปลูกจากไม่กี่กระถางนะครับ ผมตอนนี้นะครับผมโตมาเยอะมากแล้วก็เพาะพันธุ์ได้เร็วนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับให้เล่นบอนสีบ้านๆนะครับ ผมสำหรับมือใหม่นะครับ บอนสีบ้านๆราคาหลักร้อยหลักสิบนะครับ ที่สามารถจับต้องได้นะครับ ผมไม่ต้องไปเล่นถึงกับตัวเทพนะครับ เอาใจเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้าวงการบอนสีแล้วก็รักบอนสีนะครับ ผมลองเปิดใจนะครับกับบอนสีบ้านๆนะครับ ผมราคาหลักร้อยความสวยความงามก็ไม่แพ้กับตัวเทพนะครับ ผมแล้วแต่มุมมองนะครับ ผมที่ผมพูดออกมาในคลิปนี้นะครับ ผมก็การบำรุงต่างๆนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมหากเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้การบำรุงนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย